อันนี้เฮ็ดมานี่
เดี๋ยว
กัดเบิดโตเลยบ่นี่
ไข่เนี่ยไข่ไข่
เอา
ร่วมกลุ่มกันอีกแล้วครับท่าน ท่านขุนเซียงท่านขุนแผน เอ่อบ่เวียกอย่างกับหาได้แนวมากินครับมื้อนี้หันหันหันแนวนี้ให้เบิ่งนี่หันหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
นี่ครับ
กวดกวดกวด
ผมจะร้องครับโบรู้ลม
กินแล้วมันเป็นหยังครับเนี่ย
ฮะ
กินแล้วจับเสียนั่งเนี่ยบ่เนาะตัวนี้เนาะเออ
กินบำรุงกำลัง
บำรุงกำลังเพิ่นว่ามื้อนี้มีหยังเนาะมื้อนี้เพิ่นครับ
โตบ่รู้ลมนี่นี่ โตบ่รู้ลมเขาว่ากันว่า
อันนี้มันจากอำนาจเจริญเพิ่นว่านี่ครับปลาหมึก
ทอดขามทอดกล้วย
อืม อันนี้อิหยังนี่แจ่ว
หึ
เกี่ยวม่วง
เจ้าบักขาม
แจ่วบักขามหมึกหมึกซื้อจากเรื่องเข้าเนี่ยแหละครับสามแยกเป็นแจ่วเพิ่นครับแจ่วไล่เบิ่งไว้จักถ้วยครับแจ่วหนึ่งสองสามเพิ่มบอกพริกครับพริกกินดาสี่ถ้วยครับแจ่วบอกพริกครับ
แซ่บครับ
เป็นอาหารสำหรับคนอ้วนนะครับ เด้อผู้ใดผู้ใดคิดว่าจะมาลดนี่มาบ่ได้ครับ
ฮะ
แกงนี่เพิ่นแกงนี่หรอกแกงหาแนวแนวมากินเออท่านคุณเที่ยงคุยกันมาท่านคุณเที่ยงท่านคุณแผนนะครับ
บางงงนะเป็นมือโทรศัพท์
ครับมาเลยครับเด้อ
มาเด้อครับเด้อ
เอ้ยตำสัวตำมั่วตำทะเลตายฮะ
ปลาหมึก เคลื่อนหมึกยังไง
ไข่ไข่
หมึกไข่ครับหมึกไข่
เอิ้นปลาหมึกไข่ครับหมู่นี่เพิ่นปลาหมึกไข่
นี่หมกเฮ็ดกับมือครับ
กันน่ะกับอึ่งไข่
อ๋อครับครับครับ
บางแน่ไข่มันมุ่นกล้องเลย
เบิ่งวิธีการกินเพิ่นครับเอาหมึก
เรื่องที่ละนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล้วยกล้วย
กล้วยพริกหวดเป็นตาแสบคักได้อยู่นี่นะมึงแน่นั่น
ครับ
เออปลาหมึกไข่เกลือบักพริก
โอ้
บ่อยู่ฮะมาซ้ำนี่แหละ
เบาเบาเท่าเห็นเป็นรอบแบบเบาเท่าเบิ่งเบิ่งข้าวเบิ่งเบาเสี่ยงกินครับท่านี้
เออ
เออ
ดึงมันจักบาทดึงกันหน้าก็จะแสบแถว
อ่ากล้วย
ว่าไงนะ
พูดครับ
เออแสบคัก
เออโดด
เออ
เดียวกันอยู่นี่
อืม
บ่จ้ะ
ไอ้ชูบ่
คือกันคนละตำ
คนละตำอันนี้ อันนี้ตำยังนี่ขนาดนี้
ตำจัก
บ่มี
จักบ่ฮู้ชื่อ
ทะเล
อันนี้ตำทะเล
ไอแผนถึงบ่นี่มากินมา
อันนี้ก็ทะเลอีกอย่างครับตำสองโคกครับ
แบบหวานหรือแบบบ่หวาน
แบบบ่หวาน
หลานสิ
แบบเปรี้ยว หวานกับแบบนัวนัวเริ่ม
มัน เอาสิ มันคนละรสชาติน่ะซิมเอา
นี่ครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เหลือเหลือตำมาม่ากับตำข้าวปุ้น
ก็ไม่เห็น
มาซื้อเนื้อยำมุกดาครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ หนาวแล้ว
มากินยำนำครับวันนี้บริขายครับแถวเรื่องนี้บริขายครับเฮ็ดเองซื้อมากินเฮ็ดกินเองครับ
เอ้ยปวดตากระดาษอยู่รถเพชรเป็น
หมูแพงครับมื้อนี้มันกินสร้างมื้อนี้สูตรครับสร้างตัวบักใหญ่หนึ่งเออหมูแพงบ่ที่สามกษัตริย์ครับสามกษัตริย์ อันนี้อีกกษัตริย์หนึ่งเออเดี๋ยวแขนเพิ่นนะครับ แขนเพิ่นโอ้
เหลือตำมาม่ากับตำข้าวปุ้น
ย อันนี้เพิ่นบอกคือครับเพิ่นออกแต่แขน
อื้อ
ขอบคุณสำหรับการติดตามในเพจปลัดพากินพาเที่ยวนะครับ เด้อมื้อนี้นำเสนอสนุกก่อนครับสวัสดีครับ
ตำยังบ่นี่
โอ้ย
เหลือตำมาม่ากับตำข้าวปุ้น
ยังเหลืออีกอยู่
ได้ฮะ
อืม
ยังเหลือตำมาม่ากับตะกปุ่นครับพี่น้องครับตาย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 ที่โตนทองเด้ที่โตนทองโตนใส่เด้วะครับ
ทำไป
ไปซื้อเขาโคกเดียวร้อยหาสิบพุ่นเนาะอายุ
บุญเกียวครับเกียว
ถาดเดียวหนึ่ง
เจ้าเงาที่กองที่บาทนะ เฮ็ดปากแล้ว